สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้จะมานำเสนอการสร้างเว็บไซต์ต่อจาก EP ที่ 1 นะคะ ก็คือการสร้างแบนเนอร์ก็คือตัวนี้เป็น EP ที่ 1 นะคะ วันนี้จะมาต่อใน EP ที่ 2 จะเป็นการสร้างเว็บไซต์ง่ายๆนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ การสร้างเว็บไซต์ต่อจากแบนเนอร์ก็คือจะทำในส่วนของตรงนี้นะคะ เครื่องมือที่จะใช้ก็คือการแทรกตรงนี้นะคะ ก็จะมีการแทรกกล่องข้อความ การแทรกรูปภาพนะคะ แล้วก็การเลือก Layout ตัวนี้ การแทรกนะคะ การแทรกในวันนี้จะไม่ใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่จะใช้2อย่างพร้อมกันนะคะ ก็คือการแทรกที่มีรูปภาพและก็มีเนื้อหาด้วยนะคะ วันนี้จะยกตัวอย่างทั้งหมด 5 รูปภาพ จะใช้2รูปภาพก่อนอันดับแรก คลิกที่ Layout อันนี้นะคะ ก็จะได้เป็น2รูป ส่วนการแทรกรูปภาพวันนี้จะใช้รูปภาพที่เซฟไว้อยู่ที่เครื่องนะคะ ก็คือการจะแทรกก็คือคลิกที่เครื่องหมายบวก อยู่ที่เครื่องต้องอัปโหลดนะคะ แต่ถ้าระบบออนไลน์ต้องเลือกรูปภาพ แต่ตัวนี้ครูเตรียมรูปไว้แล้วนะคะ อยู่ที่เดสก์ท็อปครูต้องเลือกอัปโหลด คลิก1ครั้งเลือกอัปโหลด แล้วก็เลือกรูปภาพ แล้วก็ Open นะคะ ก็จะได้รูปมาแบบนี้ รูปที่2 คลิกเหมือนกัน อัปโหลดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเตรียมรูปไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นการกระชับเวลา คลิกรูปที่2 แล้วก็ Open นี่ได้ทั้งหมด2รูปแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถปรับแต่งรูปภาพให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยนิดนึง นี่ประมาณนี้นะคะ ตัวที่2เหมือนกัน ตัวที่2นักเรียนก็มาคลิกที่รูปภาพเพื่อที่จะปรับขนาดเหมือนกัน นี่ประมาณนี้ ถ้าใหญ่ไปนักเรียนก็ลดลงนะคะ ถ้ามันใหญ่ไปก็ปรับขนาดลดลงอีก นี่ประมาณนี้น่าจะได้ นิดนึงให้มันเท่ากันหน่อย นี่ส่วนเนื้อหานะคะก็คือเนื้อหาของต้นไม้ที่เราเลือกทั้งสองต้น คลิกที่แก้ไขข้อความนะคะ แล้วมาเลือกที่ต้นไม้มงคลนะคะต้นไม้มงคล พอเลือกต้นไม้มงคลแล้วนะคะ เราก็มา Copy เอาเนื้อหาที่มันตรงกับต้นไม้ที่ตัวเองเลือกไว้เมื่อกี้ ต้นแรกนะคะนี่ต้นแรกคือต้นกวนอิม นี่เราก็ก๊อปมา คลิกขวา แล้วก็เลือก Copy นะคะ นี่คลิกขวาแล้วก็ Paste ก็คือการวาง ส่วนต้นที่สอง ต้นที่สองเป็นต้นจำปา นี่ เราก็มา Copy เอาเนื้อหา แล้วก็มาวางเหมือนเดิมนะคะ Paste พอวางเสร็จแล้วตัวหนังสือมันไม่ค่อยเท่ากันนะคะ เพราะว่าเนื้อหามันก็ ไม่เท่ากัน นักเรียนก็สามารถปรับแต่งลดลงมาได้ นี่ ลดลงมาให้มันเล็กก็ได้ มันจะได้เท่ากันนะคะ นี่ ต้นใหญ่ต้นเล็กก็ได้ ส่วนกล่องข้อความที่ไม่ได้ใช้คลิกที่กล่องข้อความแล้วก็คลิกที่ถังขยะนำออกได้เลย นี่ ส่วนอีก3ต้นตัวนี้ครูจะไม่ใส่เนื้อหาครูจะใส่เฉพาะรูปคลิก layer คลิก layout ที่มีเฉพาะรูปนะคะ เลือกอัปโหลดเพราะว่า รูปครูเซฟไว้แล้วในไดรฟ์ D นี่ดอกมะลิ Open ตัวนี้ก็อัปโหลดเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็น กระบองเพชร กระบองเพชรนะคะ ตัวที่3 Open นี่ครบทั้ง5รูปนะคะ อันนี้คือ3รูปสุดท้ายไม่มีเนื้อหานะคะ เพราะว่าครูจะโชว์เฉพาะต้นไม้ ส่วน2รูปแรกมีเนื้อหาด้วยนะคะ อันนี้คือเสร็จในการสร้าง เว็บไซต์ง่ายๆนะคะ แต่ส่วนสุดท้ายจะมีอีกหนึ่งส่วนก็คือเพิ่มส่วนท้าย เพิ่มส่วนท้ายตรงนี้จะใส่เป็นชื่อโรงเรียนนะคะ พอใส่พิมพ์ชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรับ ขนาดตัวหนังสือ ให้มันใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะมองได้ ง่ายๆ ประมาณ 24 ตัวหนาจัดกึ่งกลางนะคะ นี่ หรือจะเคาะวรรคลงมาก็ได้แบบนี้นะคะ ใส่สีด้วยก็ได้ นี่เรียบร้อย นะคะ อันนี้เสร็จในส่วนของเว็บไซต์ง่ายๆ 1 หน้าแรกแค่นั้นนะคะ อันนี้หน้าเดียว แล้วทำเสร็จแล้วมาดูตัวอย่างนะคะ ก็คือตรงนี้ตรงแสดงตัวอย่างคลิก 1 ครั้ง การแสดงตัวอย่างจะมีการแสดงทั้งหมด 3 แบบก็คือแบบที่ 1 จะเป็นการแสดงแบบโทรศัพท์มือถือ สมมุติว่าใช้งานดูในโทรศัพท์นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ อันที่ 2 ดูในแท็บเล็ตนะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง นี่ประมาณนี้ อันที่ 3 ก็คือดูจากเครื่อง PC หรือโน้ตบุ๊กที่เราทำงาน นะคะ ก็คือประมาณนี้ ส่วนว่างๆตรงนี้นักเรียนมีเวลาค่อยปรับแต่งดึงขึ้นให้มันพอดีให้ไม่มีช่องว่างใดๆเลยนะคะ แบบนี้ หรือมีรูปภาพก็นำมาแทรกวางได้เลย นะคะ แล้วก็พื้นหลังต้องมีสีด้วย นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาใส่สี แล้วก็มาปรับให้มันลงตัวพอดีในหน้าเว็บไซต์นี้นะคะ ส่วนวันนี้ ก็คือขอให้ได้ ในหนึ่งหน้าแบบนี้ก่อน นะคะ ก็คือ หนึ่งหน้านี้เสร็จเรียบร้อยใน EP ที่ 2 นี้นะคะ เจอกัน EP ที่ 3 ในสัปดาห์ถัดไป สวัสดีค่ะ